สวัสดีครับผม Aopracha นะครับ วันนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับของตัวเองนะครับในการเล่นพิณนะครับผมสำหรับผู้ที่ กำลังใฝ่รู้นะครับ สนใจเรียนพิณใน การเริ่มต้นใหม่นะครับอย่างที่ยังไม่มีพื้นฐานแล้วก็มีพื้นฐานน้อยนะครับผมผมอยากแนะนำนะครับผมสำหรับ การที่เราจะเล่นพิณนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมีพิณก่อนนะครับผมพิณโปร่งนะครับพิณโปร่งนะครับ แนะนำให้เป็นพิณโปร่งนะครับผม โปร่งธรรมดาหรือโปร่งไฟฟ้าก็ได้นะครับ ผมแล้วแต่งบประมาณของเรานะครับ ในการที่จะจัดซื้อนะครับผมอ่า ส่วนแรกนะครับผมเราต้องรู้จักใน อุปกรณ์ของพิณก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สิ่งสำคัญเลยต้องมีสายสะพายนะครับผมสายสะพายแบบนี้นะครับ หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับ ร้านเครื่องดนตรีนะครับผมหรือว่าจะจำลองเป็น สาย เชือก แบบเชือกร้อยแทนก็ได้นะครับจำเป็นต้องมีนะครับ เพราะว่าในการฝึกของเรา เราต้องมีสายสะพาย ถ้าไม่มีสายสะพายมันจะเกิดอา อาการแบบ หนักตัวนี้ครับหนักมือข้างซ้ายนะครับผมเวลาเราฝึกมันก็จะไม่เกิดประสิทธิภาพนะครับผมเราต้องมีสายสะพายแล้วก็คล้องให้มันขึ้นมาอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้มัน พอดีกับตัวเองนะครับ ผมไม่ให้มันต่ำไปนะครับ หรือว่าสูงเกินไปให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ พอดีนะครับ พอดีกับตัวเรานะครับ ผมอ่ะผมจะมาอธิบายนะครับ มา ทำความรู้จักกับพิณนะครับ พาทุกคนนะครับ ที่มือใหม่นะครับ ผมสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับ ที่อ่ากำลังศึกษาอ่า มาเรียนรู้เกี่ยวกับนะครับในตัวพิณว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมอย่างแรกนะครับ ผมสิ่งที่ทุกคนต้องรู้จักก็คือ อ่ะผมอธิบายไปแล้วสายสะพายสองสายพิณนะครับ สายพิณจะมีสามสายนะครับ ผมเริ่มต้นใหม่นะครับ อ่าส่วนตัวนี้นะครับเป็นขั้นนะครับเขาเรียก fret นะครับผม fret อ่า fret หรือว่าขั้น fret นะครับส่วนไม้ตัวนี้ที่อยู่ใต้ fret ก็คือ bar ก็คือ single board นะครับผม single board ส่วนตัวนี้ก็คือลูกบิดนะครับลูกบิดอาจจะมีหัวนาค ก็แล้วแต่คนจะสั่งนะครับผมลูกบิดนะครับ single board นะครับ หรือว่าไม้ตัวดำๆนะครับไม้ที่อยู่ข้างล่าง หรือว่าของใครบางคนอาจจะไม่มี single board นะครับก็ให้ทำความรู้จักไว้นะครับผม อันนี้เป็น fret นะครับส่วนยอง ยองอันนี้เขาเรียกว่ายองหลังนะครับผมยองหลัง อันนี้ยองหน้านะครับผมอ่าก็ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้นะครับอ่าเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับมือแรกนะครับสำหรับมือใหม่ อ่ามือใหม่นะครับ อยากฝากว่านะครับมือใหม่นะครับไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับผมไม่ต้องอ่าแต่ขอให้ฝึกด้วยความมีวินัยนะครับ อย่างแรกนะครับที่เราต้องรู้จักก็คือ อ่าเสียงของพิณนะครับ เสียงของพิณว่าพิณมีเสียงอะไรนะครับ พิณสายที่หนึ่งก็คือเสียงมีหรือว่าเสียง E นะครับผมเสียง E นะครับตัว E หรือว่ามอม้านะครับมีนะครับมีมอม้าสายสองก็คือลา ลานะครับผมลาลอลิงนะครับลา หรือว่าจะเทียบในภาษาอังกฤษก็คือ A A นะครับสายหนึ่งนะครับสายหนึ่งทวนใหม่นะครับสายหนึ่งคือ มีหรือว่า E นะครับสายสองคือ A หรือว่าลานะครับสายสามก็เหมือนกันกับสายหนึ่งแต่จะเป็นเสียงต่ำนะครับเขาจะเรียกมีมีต่ำนะครับมีต่ำอ่า ประมาณนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาต เอาสายขึ้นอีกนิดนึงนะครับปรับระดับให้มันพอดีกับตัวเองนะครับผม อยากให้มัน อ่ายาวเกินไปนะครับเพราะว่าเราจะเล่นมันจะ ลำบากในการเล่นนะครับผมอ่า อันนี้มาแชร์ให้คนที่นะครับ ใหม่จริงๆนะครับยังไม่มีพื้นฐานเลยจริงๆนะครับผม อ่าสำหรับคนที่มีพื้นฐานแล้วก็อาจจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ นำไปศึกษาต่อก็ได้นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์ด้วย กดแชร์กด ติดตามนะครับ <laughs> อ่าโอเคครับ เราไปเรียนรู้นะครับสายหนึ่งนะครับผมสายหนึ่งก็คือเสียง E เสียงมีสายสองเสียงลา สายสามเสียง E ต่ำหรือว่ามีต่ำนั่นเองนะครับผมสิ่งแรกนะครับที่ทุกคนต้องฝึกสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานนะครับก็คือฝึก จากการจับ pick ก่อนนะครับผมวิธีการจับ pick ก็ให้จับแบบนี้นะครับผม แนะนำว่าให้ต้องเป็น pick pick ขนาดแบบนี้นะครับผม pick แบบนี้ pick รูปแบบประมาณนี้นะครับเพราะว่าถ้าใหญ่เกินไปหรือว่ายาวเกินไป อาจจะทำให้ เวลาเราดีดมันจะไปติดสายอื่นหรือว่ามันจะหลุดนะครับ ให้ให้เอาประมาณหยดแบบหยดน้ำเขาเรียกว่า pick แบบหยดน้ำนะครับผมประมาณนี้ ขนาดสี่นะครับสี่จุด อ่าไม่ใช่นะครับ ศูนย์จุดสี่หก มิลนะครับ ขนาดความอ่อนนะครับ แนะนำว่าต้องเป็น pick อ่อนนะครับผมสำหรับผู้เริ่มต้นเพราะว่าในการทำไมเราต้องใช้ pick อ่อนเพราะว่าอ่าเวลาการดีดของเราพิณต้องมีสำเนียงที่ อ่าเวลากอสาย มาถ้าถ้าเราใช้ pick แข็งมันจะกอแบบนี้ไม่ได้นะครับผม จะกอจะกอแบบนี้ไม่ได้นะครับอ่าแนะนำว่าต้องเป็น pick อ่อนนะครับผม pick อ่อนตั้งแต่ ศูนย์จุดสี่หก นะครับผม โอเคนะครับสำหรับ pick นะครับการจับ pick ของเราก็จับประมาณนี้นะครับผมจับประมาณนี้มืออยู่อย่างนี้นะครับ ให้มัน อ่าเลยหัวหัวแม่หัวแม่มือของเราออกมานิดนึงนิ้วชี้ของเราออกมานิดนึงนะครับประมาณเกือบเซนหนึ่งนะครับผม จะพอดีประมาณนี้นะครับผม อ่าเวลาวาง วางมือมือให้แนบกับตัว body นะครับตัวนี้เขาเรียก body พิณ เขาเรียกตัวพิณหรือว่า body body พิณนะครับผมอ่า แนบลงไปเลยนะครับแนบลงไปแบบนี้ ส่วนนิ้วจะเก็บจะเก็บหรือว่าเอาไว้แบบนี้ ก็ได้แต่สำหรับผมจะเก็บไว้แบบนี้นะครับผม อ่าในการฝึกดีดครั้งแรกของเรานะครับให้ดีด อ่าเป็นตัวโน้ตมีอย่างเดียวเลยนะครับผม ดีดลงอย่างเดียวนะครับมี แล้วก็นับไปเป็นจังหวะสี่ครั้งนะครับผมก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะทำไมถึงฝึกแบบนี้เพราะว่าถ้าเราไม่ฝึกแบบนี้นะครับ มันจะข้ามขั้นตอนเวลาเราเล่นต่อไปมันมันจะเกิด อ่า ความไม่ต่อเนื่องนะครับผมมันจะ ไม่ต่อเนื่องในสำเนียงใน หลายๆอย่างนะครับผมเพราะว่าผมฝึกครั้งแรกผมก็ฝึกแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะเมื่อเล่นได้แล้วก็เล่นลองเล่นเร็วขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ด้วยการดีดลงครั้งเดียวนะครับ อ่าอันต่อมาก็คือสายสอง ดีดสายสองเหมือนกันนะครับกับสายหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าสายสาม หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับให้นิ้วของเราตัวนี้ให้มันจำให้มันคุ้นเคยกับ ช่องว่างระหว่างสายหนึ่งสายสองสายสามให้ได้ก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ฝึก อ่า อ่าให้เริ่มฝึก สลับขึ้นนะครับขึ้นลงนะครับก็คือดีดขึ้นดีดลงดีดขึ้นนั่นเองให้ดีดลงก่อนนะครับ หนึ่ง สองนะครับดีดลงให้นับหนึ่งดีดขึ้นให้นับสองหนึ่ง สอง สาม สี่อ่า แล้วก็ขยับขึ้นมาสายสองหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้ในกรณีที่ผมอ่าผมเล่นเป็นแล้วผมก็เลยฝึก ดีดได้แบบถูกเป๊ะถูกสายนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูว่านะครับถ้าถ้าเราเล่นเป็นใหม่นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะผมจะขออนุญาตนะครับนำพิณตัวนี้นะครับอ่ะผมจะลองเปลี่ยนมือนะครับ เปลี่ยนจากข้างถนัดมาเป็นข้างที่ไม่ถนัดนะครับมันจะเหมือนกันกับคนที่ฝึกใหม่เลยนะครับผมอ่ะผมจะดีดให้ดูนะครับผมอ่ะสมมุติว่าคนที่ยังเริ่มต้นใหม่เลยอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยนิ้วมันจะไม่ชินนะครับเดี๋ยวผมขอตั้งสายแป๊บหนึ่งนะครับผม พิณตัวนี้ก็นานแล้วครับผม ไม่ได้เล่น อ่าโอเคครับอ่าอันนี้นะครับผมจะลองสาธิตนะครับการที่เราเล่นใหม่เล่นเป็นใหม่ๆเลยนะครับว่านิ้วของเรามันจะอยู่ยังไง อ่ะมันจะเป็นประมาณนี้ครับถ้าเรายังไม่เคยฝึกเลยมันจะเป็นประมาณนี้อันนี้ผมลองใช้มือที่ไม่ถนัดนะครับมือซ้ายนะครับผมอ่า อ่าเห็นไหมครับเห็นไหมครับ จะเป็นแบบนี้มันจะเป็นติดสายอื่นนะครับนี่นี่คือหลักให้ฝึกดีดฝึกดีดสายเปล่าให้ได้ก่อนนะครับเริ่มต้นใหม่เลยไม่ไม่ต้องรีบนะครับผมไม่ต้องรีบเข้ามือ นะครับอ่า ลองดูนะครับผม อ่าเห็นไหมครับให้ดีดลงนะครับดีดลงอย่างเดียวที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับดีดลงอย่างเดียวแล้วก็นับสี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้นะครับดีดสายเดียวอย่าให้โดนสายอื่นนะครับ อ่ะแล้วก็ขยับลงมาสายสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ สายสาม หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้มันจะเหมือนมันจะเหมือนคนที่ฝึกใหม่เลยเพราะว่าผมใช้มือที่ไม่ถนัดทดสอบเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่า ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นใหม่มันจะเป็นยังไงนะครับมันจะก็จะเป็น เนี่ยครับเห็นไหมครับมันจะโดนสายอื่นนะครับพยายามฝึกช้าๆนะครับฝึกดีช้าๆไม่ต้องรีบครับผมไม่ต้องรีบเพราะว่า ทุก ทุกอ่าทุกขั้นตอนมันมันมันสำคัญนะครับขั้นตอนนี้ก็สำคัญเวลาการดีดของเรานะครับ อ่าใจเย็นครับผมก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับวันละน้อยๆเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีนะครับวันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีนะครับขอแค่มีวินัยในการฝึกฝนนะครับอ่าไปดูกันเลย อ่าแล้วก็ฝึกดีดขึ้นดีดลงนะครับผมพอเราได้นะครับดีดลงอย่างเดียวแล้วแล้วก็ฝึกดีดขึ้นด้วยด้วยด้วยการนับสี่เหมือนกันนะครับ อ่า หนึ่งอ่าเอาใหม่นะครับเห็นไหมครับ พอเราฝึกใหม่มันก็มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่า หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ อ่าสายสองบ้างนะครับ หนึ่งสองสามสี่ สายสามหนึ่งสองสามสี่อ่าไม่ไม่ไม่ต้องขยับขึ้นไม่ต้องขยับดีด ไม่ต้องสะบัดมือมือขึ้นอย่างอ่า ไม่ต้องดีดขึ้นเร็วนะครับไม่ต้องดีดขึ้นเร็วอ่าตกแล้วแล้วปะเนี่ย อ่านะครับให้ให้ให้อยู่ประมาณนี้ครับผมตึ๊บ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 อืม ครับให้อยู่ประมาณนี้นะครับผม อ่าให้อยู่ประมาณนี้ให้ขยับประมาณนี้ อ่าฝึกให้ดีดแต่ละสายให้ถูกแต่ละสายให้ได้ก่อนอย่างเงี้ยนะครับผม อ่าโอเคอันนี้คือผมสาธิตนะครับสาธิตของคนที่ฝึกใหม่นะครับผม อ่า เดี๋ยวไปดูนะครับ ไปดู อ่ะเดี๋ยวลืมบอกนะครับสิ่งที่นะครับทุกคนต้องรู้ก็คือ สิ่งต่อมาก็คือวิธีการดีดแล้วใช่ไหมครับ อย่างต่อมาก็คือโน้ตนะครับจำเป็นต้องรู้เลย นะครับถ้าเราไม่รู้โน้ตเราจะ ไม่สามารถอ่ะสามารถได้อยู่แต่แต่เราจะไปช้าคือถ้าเราเป็นโน้ตมันจะจำได้นานนะครับแล้วก็ไปได้เร็ว เราสามารถฝึกกับคนอื่นนะครับเรียนกับคนอื่นได้อีกนะครับผม อ่าถึงจะมีมาตรฐานนะครับแนะนำว่าต้องฝึก ให้เรียนรู้เรียนรู้โน้ตด้วยนะครับผมโน้ตไทยก็จะเป็น อ่าโดเรมีฟาซอนลาทีโดนะครับผมสำหรับในพิณนะครับให้เราเรียนรู้นะครับ อ่าให้เราเรียนรู้ตั้งแต่นะครับ ฟา อ่ามือใหม่นะครับมือใหม่เดี๋ยวผมขอแนะนำว่าให้เรียน ฝึกจำโน้ตตัวนี้ก่อนนะครับซอนลา ทีโด ซอนลาแค่นี้ก่อนนะครับผมแค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนอย่างช่องช่องนี้ไม่ไม่ไม่ต้องไปสนใจนะครับสองช่องแรก อ่าแล้วก็ อ่าแล้วก็ช่องต่อ ถัดจากตรงนี้ลงมานะครับอย่าอย่าเพิ่งไปเล่นนะครับผมอย่าเพิ่งไปสนใจนะครับให้ฝึกให้ฝึกจากสองสองช่องนี้ก่อนนะครับ ซอนลา ทีอ่าซอนลาโดเลซอนลา ฝึกแค่นี้ก่อนนะครับผมอ่าให้เรียนรู้แค่นี้ก่อนนะครับ อ่าโอเคสายหนึ่งทวนใหม่อีกครั้งสายหนึ่งมีสายสองลาสายสามมีนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนนะครับฝึก อ่าพอเรียนรู้เกี่ยวกับโน้ตแล้วนะครับผม อ่าให้ทุกคนฝึก ฝึกดีดแล้วนะครับฝึกดีดแล้วก็เข้านิ้วนะครับผมทีนี้เราจะมาลองฝึกการดีดเข้านิ้วดูนะครับผม อ่าเมื่อกี้นะครับเราดีดขึ้นดีดลงไปแล้วนะครับพอเราได้แล้วก็เริ่มฝึก อ่าดีด ซอนนะครับซอนก่อนนะครับผม ซอนนับไปสี่ครั้งนะครับ ดีดขึ้นดีดลงนะครับซอนหนึ่งสองสามสี่ อ่า ดีดให้มันได้ห้าครั้งนะครับ ซอนก็ห้าครั้งนะครับแล้วก็มาจับ ที่ลานะครับด้วยโดยการใช้นิ้วนิ้วชี้นะครับผมนิ้วชี้ นิ้วชี้ให้มันโดนให้มันโดนประมาณนี้นะครับให้มันโดนนิ้วประมาณนี้ไม่ต้องให้มันจิกแบบนี้มากนะครับให้มันเฉียงนิดนึงนะครับเอียงนิดนึงแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็ดีดหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่สอง หนึ่งสองสามสี่สาม หนึ่งสองสามสี่สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าครบห้าแล้วก็เปลี่ยนมาลาด้วยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ดีดอย่างนี้นะครับดีดเหมือนกันให้มันได้ห้าครั้ง ชุดละห้าครั้ง ซอนห้าครั้งลาก็ห้าครั้งนะครับผมแล้วก็ขึ้นมาสายสองด้วยนะครับเหมือนกันเลยหนึ่งสองสามสี่ เลหนึ่งสองสามสี่อ่าสมมติครบห้าครั้งแล้วก็ขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อ่าให้ฝึกให้ฝึกอยู่อย่างนี้ก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งไปฝึกอย่างอื่น สำหรับมือใหม่นะครับผม ให้ฝึกแบบนี้ก่อนนะครับให้ ฝึกจนกว่าเราจะดีดได้เร็วขึ้น อ่ะแล้วก็อย่างต่อมาก็คือฝึกกอสาย ฝึกกอสายหลังจากที่เราดีดขึ้นดีดลงได้แล้วก็ฝึกให้ดีดขึ้น เร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้นอีกนิดฝึกลองฝึกดูครับผมลองฝึกดู ทีแรกเราก็ต้องฝึกช้าๆก่อน ขึ้นลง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  อ่าอันนี้มันเกิดจากการที่เราฝึกขึ้นดีดขึ้นลงขึ้นลงนะครับผมฝึกจากช้าๆผมก็ค่อยๆฝึกเร็วขึ้นเร็วขึ้นมันก็จะได้แบบนี้นะครับในการในการดีดตัวนี้เราก็เฉียงปิกนิดนึง เฉียงลงเฉียงลงก็ได้นะครับมันจะได้องศาของนิ้วพอดีมือพอดี อ่าให้มันเฉียงนิดนึงให้มันเอียง เอียงลงมาจากสายนิดนึงไม่ใช่ให้มันตรงแบบนี้เลยนะครับถ้ามันตรงมันจะดีดยาก ให้มันเอียงนิดนึงนะครับ อ่านะครับสำหรับลายที่สมควรในการฝึกเริ่มต้นใหม่นะครับ จะเป็นผมแนะนำว่าให้เป็นลายเต้ยโขงเหมือนผมผมเรียนมาตอนแรกผมก็ฝึกเป็นลายเต้ยโขงนะครับผมเต้ยโขงเต้ยพม่าเต้ยธรรมดาครับผมจะยกตัวอย่างเต้ยโขงให้ฟังก่อนนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอ่าผมจะมาบอกโน้ตนะครับสำหรับโน้ตพื้นฐานสำหรับลายพื้นฐานวิธีการเล่นโน้ตลายพื้นฐานให้ ใน อี พี ต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะครับกดแชร์นะครับให้เพื่อนๆที่ กำลังเริ่มต้นใหม่นะครับสำหรับใครมีคำถามหรือว่าอยากให้ผม แนะนำในส่วนไหนนะครับลองคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังทุกท่านนะครับ ที่ฟังรับฟังจนจบนะครับ สำหรับไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามผมได้นะครับผมเชื่อว่านะครับทุกคนนะครับ ที่กำลังฝึกใหม่ ที่มีความสนใจในเสียงพิณหลงใหลในเสียงพิณขอให้ทุกคนนะครับมีวินัยในการฝึกผมเชื่อว่าทุกคนเก่งได้เหมือนกันทุกคนแน่นอนนะครับขอถ้าทุกคนมีวินัยแล้วก็ฝึก เป็นประจำทุกวันนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับผมฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นอะไรเทคนิคอะไรเดี๋ยวผมจะมา เล่าให้ฟังนะครับมาทดสอบสาธิตให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับคนที่สนใจนะครับอยากเรียนพิณออนไลน์กับผมนะครับผมก็มีคอร์สแนะนำหลายคอร์สนะครับผมผมก็มีคอร์สสนใจก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ